ไอ้จง
เออเว้ย ยังไงไอ้สี
เออ
โอ้
มาเรียน
ที่แกงสูใส่เสียสูตรผูกเน็กไทเถอะวะ
เออ
คน เมียหลายเป็นจังซี่เนาะคือว่าเนี่ยเมียสองเมียสาม
โอ้ยปลาเหมือนแล้วล่ะ
ฮะ
ปลาเหมือนแล้ว
เอาเป็นยังคือป๋าเขาป๋าเจ้าหรือเจ้าป๋าเขา
เขาปลาข่อย
ฮะ เอาเป็นยังล่ะ
โอ้ยมันสลาดโพด
มันฉลาดโพด
เออพาข่อยไปซื้อแป๊บนะเขาก็พาไปซื้อซูเปอร์ ไปเอาแป๊บมาแล้วว่า ไปเห็นนั่น ทางทางถุงมันเนาะ แกะที่นี่วะสัตว์ จ่ายเงินแล้วสิออกจากร้านย่างกลับขึ้นไปถามผู้ขาย
เออ
ไปแกะที่บ้านได้ไหมคะคนนะ
เออ
อีนั่งผู้ที่ที่สองอัน
โอ้ย
ป่วยเป็นไข้ พาไปหาหมอเออพอหมอตรวจแล้วแล้ว
ว่าจังไงล่ะ
หมอว่า ไปนั่งรอ รับยาที่ช่องสามนะคะ
เออ
ห้องบอกข่อย กล้องโรงพยาบาลอยู่ เท่าวันนี้ ไปเอิ้นแท็กซี่นะข่อยว่าเอาเป็นอย่างน้อบานนี่วะข่อยเลยว่าแล้วเราบ่ บ่ทันแล้ว หมอบอกไปรับยาอยู่ตึกมารีนนท์
เออ
ข่อยก็เลยโอ้ย สลาดโพด
เจ้าบ่เข้าใจได้นี่ไงสี
เออ
เขาบอกไปเอายาที่ซ่องห้องเบอร์สามนั่นดิ
ก็นั่นล่ะมันน่ะบ่เข้าใจข่อยเข้าใจอยู่
ว่า
ข่อยอยากอายคนข่อยก็ป๋าตัว
โอ้ยเนาะ